สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็คือจะมาทำคลิปที่ทุกคนร้องขอรอคอยมานานนะคะ ก็คือทำคลิป skincare routine นะคะทุกคนคือตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบสามทุ่มนะคะ ทุกคนท้องฟ้าก็คือ ยังไม่มืดใกล้จะมืดแล้วแต่ว่ายังไม่มืดขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนการล้างหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในห้องน้ำนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปนะคะ ทุกคนขอแบบว่าขึ้นไว้ก่อนว่าเราไม่ได้แบบมีความรู้ด้าน skincare ในขนาดนั้นแบบว่า คือจะใช้แบบว่าตามความรู้สึกจริงอะไรเงี้ยคือคลิปนี้ก็ no spon ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือแบบเออซื้อเองใช้เองใช้จริงอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนความรู้สึกที่ใช้อะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าเรื่องส่วนผสมเนี้ยเราไม่ค่อยรู้มากขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นแบบ beauty blogger ตัวจิ๋วไปแล้วกันนะคะทุกคนแบบว่าแบบมีความรู้นิดหน่อยแต่ว่าไม่มากขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็ได้แหละเดี๋ยวไปห้องน้ำกันเลยโอเคค่ะทุกคนเราอยู่ในห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ขั้นตอนการล้างหน้านะคะ ทุกคนแต่ว่าจะขอมัดผมก่อนนะ โอเค โอเคค่ะทุกคนก็คืออย่างแรกนะคะ เราจะใช้ Micellar Water นะคะ อันนี้เราใช้ของ Garnier นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรสีชมพู แต่ว่ามันเป็นแบบสูตร Rose ไหม เออ มันเป็น Rose Water นะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะช่วยแบบว่าช่วยให้ผิวมันกระจ่างใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบอันนี้มันเหมาะสำหรับคนแบบผิวหมองคล้ำแล้วก็ผิว sensitive นะคะทุกคน คือล้างหน้าแล้วมันแบบผิวมันจะดูแบบ glow glow แล้วก็แบบว่าดูกระจ่างใสขึ้น แต่คือมันต้องใช้ไปเรื่อยๆนะทำให้ผิวมันดูแบบสว่างกระจ่างใสขึ้นนิดนึงแบบว่า เพราะว่าใช้มันจะแบบหมดขวดแล้วอะไรอย่างงี้ หน้ามันก็จะดู glow glow แบบพอหลังเช็ดนะคะทุกคน ประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคนคือโฟมล้างหน้าที่เราใช้จะมี สาม ตัวนี้นะคะ คือเราจะใช้แบบว่าสลับกัน คือเราเป็นคนชอบแบบเปลี่ยนโฟมล้างหน้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าที่ใช้หลักๆคือ สอง ตัวนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้หมดแล้ว ก็เลยจะเหลือแค่ สอง ตัวนี้นะคะ คือตัวนี้ใช้ใกล้จะหมดแล้วจริงๆ อันนี้คือของ Youth to the People นะคะ อันนี้เป็น Super Food Cleanser ส่วนตัวนี้เป็น CeraVe นะคะ Hydrating Cream to Foam Cleanser นะคะ คือช่วงเนี้ยเราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักเพราะว่าคือเราแต่งหน้าทุกวันใช่ป่ะ แล้วคือตัวเนี้ยมันก็คือช่วยแบบ remove makeup ด้วยเราก็เลยชอบใช้เป็นพิเศษช่วงนี้นะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะทุกคนมันเป็นเจลล้างหน้าที่คือล้างแล้วมันสะอาดมากทุกคน คือแบบว่าคือปกติเราชอบใช้แบบโฟมมากกว่าเพราะมันรู้สึกว่าสะอาดมากกว่าเจลมันดูแบบว่าลื่นๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือตัวเนี้ยล้างแล้วหน้าสะอาดสดชื่นมากแล้วคือส่วนผสมก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบผักแล้วก็แบบวิตามินชาเขียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนแล้วคือทั้งหมดเนี่ยคือเป็นวีแกนหมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าผิวบอบบางเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้ใครแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็น CeraVe แล้วกันนะคะทุกคนทุกคนจะได้หาซื้อตามกันได้ง่ายนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนเป็นตัวใหม่หรือเปล่าเพราะว่าเราไม่เคยใช้รุ่นนี้นะคะทุกคนรุ่นนี้จะเป็นแบบว่าเปลี่ยนจากเนื้อครีมเป็นเนื้อโฟมนะคะทุกคนนี่อันนี้เป็นเนื้อครีมใช่ไหมแต่ทุกคนมันก็คือเปลี่ยนเป็นแบบเนื้อโฟมนี้มันก็เลยจะล้างแบบพวกเครื่องสำอางตกค้างที่เราอาจจะแบบเช็ดไม่สะอาดอะไรเงี้ยมันก็จะล้าง เครื่องสำอางได้แบบตามซอกอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลงขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกที่มายจะใช้นะคะ อันนี้เป็นของ COSRX นะคะ ตัวนี้เป็น Original Clear Pad นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าสำลีที่แบบชุบโทนเนอร์มาแล้วนะคะทุกคน คือตัวนี้มันจะช่วยแบบเตรียมผิวลดสิวอุดตันอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบว่า คือช่วงที่แบบต้องใส่มาสก์แรกๆใช่ปะคือเราก็คือใช้ตัวนี้แทบจะทุกวันเลยเพื่อให้แบบว่าให้ไม่ให้มีสิวอุดตัน แล้วก็ถ้ามันมีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันไม่ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะทุกคน แต่คือถ้าใครมีแบบว่าสิวอุดตันหรือว่าสิวอักเสบอย่างเงี้ย มันจะทำให้หัวสิวเนี่ยแห้งขึ้นเร็วแล้วก็แบบว่าให้มันหลุดได้ง่ายขึ้นนะคะทุกคน พอลงตัวเมื่อกี้เสร็จนะคะ เราก็จะมาลงตัวนี้คือจริงๆตัวเนี้ยก็เป็นโทนเนอร์เหมือนกันอันนี้ของ Klairs นะคะ ซึ่งคือจริงๆเนื้อมันอะมันแบบมันค่อนข้างข้นกว่าโทนเนอร์นิดนึงคือแบบว่าเป็นแบบ essence ก็ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยจะเอาแบบว่าเอามาถูที่มือแล้วก็แบบว่าถูไปอย่างนี้เลย เพื่อให้แบบว่ามันซึมเข้าไปเลยคือตรงเนี้ยมันจะช่วย balance ผิวปรับค่า พี เอช อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็คือเหมือนเป็นวิธีการเตรียมผิวอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างงี้ให้แบบว่าเซรั่มหรือแบบว่า skincare ต่อไปนี้ที่เราลงอย่างเงี้ยให้มันแบบซึมซับได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดการระคายเคืองของผิวด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบคือเวลาเราใส่แมสที่ไรอะคือหน้าเราจะคันๆตลอดเลยแล้วก็คือตัวเนี้ยมันก็ช่วยได้เยอะมากตัวนี้ก็แบบหน้าก็คันน้อยลงด้วย ค่ะทุกคนคือตัวเนี้ยคือมันก็ซึมเข้าผิวแล้วคือมันซึมไวมากๆเดี๋ยวเราจะมาลงตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวต่อไปที่เราจะลงเนี่ยก็คือตัวนี้นะคะนี่เป็นของไฟนะคะตัวนี้เป็น บี เอช เอ Serum นะคะคือตัวนี้มันจะแบบว่า ช่วยแบบว่าลดสิวอุดตันสิวเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราจะลงแค่ตรงข้างจมูกทุกคนเพราะว่าคือเรามีแค่แบบตรงบริเวณนี้ใช่ไหมที่แบบมาสก์มันจะอยู่ตรงนี้เออนั่นแหละก็คือจะลงแบบประมาณช่วงนี้เพราะแบบว่าเนี่ยมันก็จะเป็นมีอุดตันมากเล็กน้อยแล้วก็แบบว่าหน้าแก้มตรงเนี้ยนิดๆหน่อยๆแล้วก็ลงตรงคางแค่นี้เลยคือจะลงแค่นี้แต่ว่าตัวเนี้ยใช้ได้ไม่บ่อยมากเพราะว่ามันเป็น บี เอช เอ ไงมันก็แอบจะแรงนิดนึงอะไรเงี้ยก็คืออาจจะต้องใช้แบบว่าแค่สองหรือสามครั้งต่ออาทิตย์ซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่าผิวบอบบางแพ้ง่ายหรืออะไรเงี้ยใช้ได้เลยเพราะแบบว่าสารที่เขาใส่มาก็คือแบบว่าปลอดภัยดีอะไรอย่างนี้แล้วก็คือเราอ่ะจะมีแบบว่ารอยสิวตรงนี้บางจุดนิดนึงแล้วก็แบบตรงนี้นิดนึงใช่ไหมเราก็คือจะลงไปเพื่อให้มันแบบว่าผลัดเซลล์ผิวไปในตัวด้วยมันก็จะให้แบบรอยแดงรอยดำเงี้ยแบบจางลงหายไปอะไรประมาณนี้โอเคค่ะทุกคนเซรั่มตัวที่สองที่เราจะลงนะคะนี่ก็เป็นของ La Roche-Posay นะคะตัวนี้เป็น F ราคาเซรั่มนะคะซึ่งตัวเนี้ยเราก็คือลงลงไม่เยอะมากอะไรอย่างนี้จะลงแบบแค่ปั๊มสองปั๊มแค่นี้แล้วก็ลงไปทั่วหน้าตัวนี้มันก็จะช่วยจัดการวงจรสิวนะคะทุกคนคือจริงๆแล้วเราเป็นคนที่มีสิวบ้างเล็กน้อยแต่คือสิวที่เราจะขึ้นส่วนใหญ่มันจะแบบว่าขึ้นที่เดิมๆแบบว่าจะขึ้นตรงบริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็แบบว่านิดๆหน่อยๆแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะช่วยให้แบบว่าให้มันหายขาดไปอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าคือถ้าใครมีแบบสิวอุดตันเยอะๆที่หน้าอะไรเงี้ยก็คือมันจะช่วยละลายสิวอุดตันด้วยแล้วก็จะลดแบบพวกรอยดำรอยแดงนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนคือตัวนี้เราก็คือใช้ไม่ได้บ่อยมากแต่คือถ้าช่วงที่เป็นสิวแบบอะไรเงี้ยก็คือใช้บ้างใช้มาได้สักพักแล้วทุกคนคือแบบครึ่งขวดแล้วเราก็คือให้เพื่อนเราใช้ด้วยเพราะว่าแบบมีสิวขึ้นเยอะมากแบบว่าสิวแบบหัวเม็ดใหญ่ๆสิวอักเสบอะไรเงี้ยก็คือใช้แล้วมันก็ลดลงด้วยนะคะทุกคนคือถ้าใครแบบเป็นสิวเนี้ยตัวนี้ก็คือแนะนำมากๆเซรั่มตัวที่สามนะคะตัวสุดท้ายแล้วเราก็จะลงเป็นของ Real Barrier นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็แบบว่าทำให้ผิวดูแข็งแรงขึ้น ตัวนี้มันจะแบบกักเก็บความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือหน้ามันจะชุ่มชื้นมาก เพราะว่าแบบว่ามันเป็นแอมพูไง มันก็จะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคน แต่ว่าคือถ้าใครกลัวมันจะอุดตันนี้คือไม่อุดตันเลย เพราะว่าเนื้อมันแบบว่าเบาบางแล้วก็ซึมได้ง่ายซึมได้เร็วมากๆ คือถ้าใครแบบผิวมันเนี้ยสามารถใช้ได้เลย แล้วตัวเนี้ยมันก็ช่วยให้ผิวแบบแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะลงเป็น moisturizer นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า คือตัวนี้เป็นของแบรนด์ I'm From นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น Mugwort Cream คือตัวเนี้ย Amazing มากทุกคน คือให้ดูเนื้อก่อน คือเนื้อมันเป็นเนื้อเจลใช่ปะแต่คือจริงๆพอทาแล้วอะมันก็คือแบบว่าเป็นเนื้อครีมที่แบบว่าให้ความชุ่มชื้นได้หนักแน่นมากๆ แล้วก็แบบทาแล้วมันไม่ได้แบบมันเยิ้มขนาดนั้นนะคะทุกคน คือทาแล้วมันแบบว่าเหมือนแบบเคลือบเคลือบผิวแบบ feel เคลือบเคลือบผิวอะไรแบบนี้ คือตัวเนี้ยเราชอบกลิ่นมากทุกคน คือกลิ่นมันหอมสมุนไพรมากๆ แล้วคือตัวเนี้ยทาแล้วให้แบบผิวมันดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น ผิวมันดูแบบอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้น คือถ้าใครมีรอยแดงรอยดำเนี่ยตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าจริงๆเราซื้อตัวเนี้ยมาใช้เพราะว่าเราอ่ะมีแบบรอยแดงรอยอะไรเงี้ยที่เรากดแบบสิวตันไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบปะปลายนิดนึง ถ้าใครมีสิวอักเสบเงี้ยมันก็จะช่วยลดการอักเสบไปในตัวด้วยนะคะทุกคนก็คือดีมากๆ คือเนี่ยทาแบบเยอะๆได้ไม่เป็นไรเลย เพราะว่ามันไม่ได้แบบมี feel หนักหน้าแบบมอยเจอไรเซอร์หนักอะไรขนาดนั้น แต่คือตัวเนี้ยมันแบบว่า ซึมง่ายเบาบางผิวมากๆนะคะทุกคน ก็นี่จะเป็นทั้งหมด skincare ที่เราทานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแถมนิดนึงก็คือว่าเราจะใช้ตัวนี้เจลแต้มสิวของอันนี้คือตัวเนี้ยดีมากทุกคนคือแบบว่าแต้มแค่แบบคืนสองคืนอย่างเงี้ยคือมันยุบมันหายไปเลยส่วนตัวเนี้ยเป็นเจลแต้มรอยสิวรอยดำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนคือมันก็แต้มเรื่อยๆมันก็คือลดจางลงแต่คือตัวเนี้ยเลิศเวอร์แบบแอต้องไปหาซื้อเลยคือตัวเนี้ยดีมากนะคะทุกคนมันเป็นของ Founder Skin นะคะ อืม ดีมาก แต่ว่าตอนนี้ไม่เราจะใช้ไม่ค่อยบ่อยขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มีสิวอะไรขนาดนั้นใช่ปะแต่คือช่วงที่เราเป็นสิวคือใช้ตัวเนี้ยดีมากทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นสิวอักเสบที่มันขึ้นตรงนี้บ่อยๆมาก เพราะว่าเราอ่ะขึ้นตรงนี้สองรอบแล้วทุกคนแบบเป็นกลมๆแดงๆอยู่ตรงนี้แบบมานานมากๆ แต่คือตัวเนี้ยก็คือช่วยให้มันหายไปแบบได้ไวมากๆ แล้วก็ตัวนี้ก็คือใช้มาเรื่อยๆ ก็คือลดลงเยอะมากเห็นปะมันแทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วก็คือดีมาก อันนี้ก็คือ skincare ที่เราทาทั้งหมดนะคะ ทุกคนก็คือผิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือดีมากๆนี้คือเราทาตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด จนตอนนี้ก็ยังทาอยู่นะคะ ทุกคนก็คือผิวก็ดูแข็งแรงขึ้นสิวก็คือขึ้นน้อยลงนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครแบบหาซื้อหาตามกันอะไรก็คือไปหาได้เลยเพราะแบบดีมากๆนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย